สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดจอยนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 459 ทุกท่าน 459 วันที่ก็ด้านล่างนะครับ 16 กุมภา 68 ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางตัวเดียวบนของอาจารย์เสือคิมชากังราว งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 7 7 ก็เข้าหลักร้อยนะครับ หวยออก 700 ย้อนไปอีกงวดคำนวณได้เลข 9 9 เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดที่ออก 779 23 ย้อนไปอีกงวดสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลข 5 นะครับ เลข 5 หลุดลงไปล่างทุกท่าน งวดที่ออก 20951 ทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุด มีเข้ามีหลุดนะครับ ตามที่เห็น สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์ใจดีคำนวณได้เลข 8 ทุกท่าน ได้เลข 8 นะครับ แนวทางตัวเดียวบนครับของอาจารย์เสือคิม มาลุ้นกัน 8 จะมาไหม วันที่อยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งทางขวา 16/2 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรย้อนหลังของอาจารย์คูเมืองครับ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่าง สูตรนี้เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 2 นะครับ ได้เลข 2 ขอให้ทุกคนจงโชคดี ตามนี้นะครับ เด่นบนตัวเดียว สูตรคำนวณย้อนหลังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นด้านล่างตัวเดียวนะครับ อาจารย์คูเมืองคำนวณได้เลข 9 ทุกท่าน ได้เลข 9 ใบนี้วันที่ก็ด้านบนนะครับ 16 กุมภา 68 ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์รามอินทราสูตรคำนวณ110หน่วย หลักร้อยอาจารย์คำนวณได้0กับ3นะครับ0กับ3แล้วก็หลัก10ได้1กับ7หลักหน่วยได้2 4 5ตามนี้ใครชอบก็แคปหน้าจอไปมัดรวมแล้วก็ดึงชุดเด่นเอาทีหลังนะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์รามอินทราใบนี้เป็นข้อมูลด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านบนของอาจารย์ได้3 1 4 2ตัวได้1 4แล้วก็ด้านล่างได้18กับ81นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลชุด2ตัวเหนือใต้ครับทำได้โดยรวมก็8ชุดทุกท่าน มี11 14 18 31 38 71 74แล้วก็78ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์รามอินทราต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนนะครับเลขเด่นแบบ5ตัวของแอดพิมมี่เจ้าของข้อมูลคำนวณได้1 2 3 4 7ครับ1 2 3 4 7วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ 16/2ถัดมาจะเป็นสูตรคำนวณสนบนเลขเด่นแบบ4ตัวของแอดดั่งเม็ดทรายงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลข0นะครับเข้าทั้ง2ตำแหน่งเลยครับ หลัก10แล้วก็หลักหน่วยหวยออก700งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่านสูตรคำนวณสนของอาจารย์งวดใหม่ได้40269ทุกท่าน40269แล้วก็สูตรดับสนของอาจารย์ได้8นะครับ วันที่ก็อยู่ตรงนี้ สูตรคำนวณของแอดดังเม็ดทรายต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนเลขเด่นแบบ4ตัวของ SSB สูตรของอาจารย์คำนวณได้1358นะครับ1358แนวทางงวดก่อนของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลสูตรล่าง สูตรล่างของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ ไม่มี 51 ครับ สามงวดหลังสุดของอาจารย์เข้า 2 หลุด 1 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1267 ครับ 1267 แนวทางเด่น สน.ล่างทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างเดินดีเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 1 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มีเลข 3 งวดที่ออก 23 ย้อนไปอีกงวดมา 2 ตัวเลยนะครับ งวดที่ออก 20951 สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แอดกลมคำนวณได้ 6790 ทุกท่าน แนวทางล่างเดินดีของอาจารย์นะครับ คำนวณได้ 6790 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่าง งวดนี้แอดน้ำพุคำนวณได้เลขคี่นะครับ สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น 3 ตัวก็คือ 375 ทุกท่าน 375 16 กุมภาพันธ์ 68 วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ แนวทาง 10 ล่าง งวดนี้ได้เลขคี่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่าง หน่วยล่างรูปแบบนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าจะมีเลข 1 เข้าหลักหน่วยแถมหลัก 10 มาด้วย งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 3 ขออภัยได้ 573 นะครับ 573 ตัวติดดาวมาให้ก็คือ 5 กับ 7 ทุกท่าน แนวทางหน่วยล่าง 3 ตัวครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดวัดดวงล่างนะครับ ของแอดหลวงปู่ชัย หลวงปู่ชัยคำนวณได้ 6 ชุดนะครับ ก็จะมี 8558 9559 แล้วก็ 0550 มีชุดกันอยู่ด้านล่างด้วยทุกท่าน 86 96 แล้วก็ 06 ครับ แนวทางของแอดปู่ชัย มาต่อกันที่แนวทางชุดเด่นเหนือใต้ของแอดศรีสะเกษกันเอง ใบนี้เป็นข้อมูลชุดเด่นนะครับ อาจารย์ทำได้ก็ตามที่เลยนะครับ มี 74 77 44 แล้วก็ 79 49 73 93 33 23 67 53 63 ตามลำดับเลยทุกท่าน แบ่งปันส่งต่อคุณผู้ชมนะครับ เผื่อชอบ ต่อมาก็ชุด 2 ตัวกระดาษขาว งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มา 1 ชุด 51 ตรงๆ นะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา ชุดเต็มก็อยู่ด้านบน สำหรับเลขเด่นของอาจารย์ได้ 2 กับ 3 นะครับ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์ได้ 9 กับ 0 0 มานะครับ ตามนี้ครับ วันที่ก็ 16/2 2568 แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าชอบก็ไปดึงชุดเด่นเอาทีหลัง ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดยืนบุญเลิศนะครับ เป็นข้อมูลด้านล่างชุดเดียวครับ อาจารย์ทำได้ 58 ทุกท่าน ต่อมาก็เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบนนะครับ ชุด 2 ตัวด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ 83 ชุดเดียว ต่อมาก็ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวของอาจารย์ได้ 983 ทุกท่าน 983 แนวทางของแอดยืนบุญเลิศ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ